พอลูกหลับใช่ไหมเราก็มาทำอาหารหรือเปล่านะใช่ไหม เหมือนแม่บ้านญี่ปุ่นที่เขาจะทำเป็นโตะไว้ อ่าเอาเข้าไปตรงนี้ อันนี้คือ คู่มือ โอเค กับข้าวกล่อง ที่เขาให้เราทำ แบบว่าจัดเรียงเป็นบล็อกบล็อกอะไรอยู่ตรงไหน ป้าบ คือวางทับแบบนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ ปึ๊บ ก็คือไปเรื่อยๆ เออเดี๋ยวนะ อ้อ มีกลับด้านได้ด้วย ปึ๊บ มันเสียงเกมจะดังไปแป๊บนึงนะ อ๋ออันนี้พลิกด้านปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เหมือนเป็นแบบเกม puzzle ง่ายๆ เน้นเล่นชิวๆป่ะใช่ไหม อ่า อันนี้ต้อง เอาอันนี้ลงก่อนปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อันนี้ทับปับ เฮ้ย เฮ้ยน่ารัก ตื่นเช้ามาป้อนข้าวลูก น้องแมวตัวเล็กของเรา หลักๆเลยก็คือน่าจะเป็น แบบ puzzle ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ง่ายไหมนะ <laughs> เอ่ม อ่าแล้วก็น่าจะเปิดเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆหรือเปล่านะ เกมมันน่ารักอะ อะไรว่ารูปแบบเกมมันเป็นเกมที่ อ่าเล่นชิวๆ puzzle ชิวๆเฉยๆอืมไม่ได้มี context อะไรมากมาย อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ มันต้องยังไงอันนี้หมุนไม่ได้หรอ อะถ้าถ้าถ้าหมุน ไม่ได้ เอาละ puzzle มันเริ่มยากขึ้นละ อืม อันนี้ได้ปะ ปึ๊บอ่าแล้วก็อันนี้ปึ๊บแล้วก็บวกอันนี้ใส่เข้าไปอ๋อ อย่างนี้นี่เองวันนี้ก็สวยเช่นเคยเลยขอบคุณนะคะ วันนี้เธอก็เป็นคนที่น่ารักเช่นเคยเหมือนกัน <laughs> ดีปะ ชึบ ถ้าเราใส่อันนี้ไปปุ๊บ ไม่ไม่เราต้องใส่อันนี้ก่อน ปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็ เอาข้าวอีกเม็ดนึงอะเอา แย่ละ เดี๋ยวนะ มันต้องมีเม็ดข้าวตรงนี้ ใช่ไหม เรียกเป็นเม็ดข้าวด้วยแบบหนึ่ง มีข้าวเม็ดตรงนี้ มี ตรงนี้แล้วก็ อ่า นี่สินะที่เขาบอกว่าพอทำอะไรสำเร็จสักหนึ่งอย่างมันจะฟินอย่างนี้นี่เอง แม่ อืม ปึ๊บ โอ้ไม่สิ อันนี้ก่อนว่าอันนี้มันล็อกมัน fix แล้วก็เป็นข้าว เป็นข้าวเป็นข้าว เฮ้ เฮ้ พอมีหลายอันแล้วเริ่มงงแล้วนะ เอ๊ะ อ๋อต้องเอาข้าวใส่ก่อน เหมือนจะต้องเอาข้าวใส่ตรงนี้ อืม เอา ปลาใส่ เอา เอา อันนี้ใส่แล้วก็ เฮ้ย ปรบมือให้ตัวเอง โอ้โห เอ่อ อือหืออือหืออุ๊ยเอาออกมาก่อน ป้าบป้าบแล้วเอาข้าวใส่นี่ เดี๋ยวเรื่องต่อไปนะคะคุณแม่กำลังทำอาหารและมีลูกน้อยมากวน โอ้ อันนี้เป็นข้าวกล่องที่ advance ขึ้น ใช่ไหม อืมมีสลับกันด้วย โอ้โห อันไหนสลับอันไหน อ๋อ เอ่อสลับบนล่างซ้ายขวาอ่า <laughs> เดี๋ยวหลังๆก็น่าจะเริ่มตึงแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงละ เอานะคือ อ่ามันต้องมีสลับบนล่างกับซ้ายขวาแน่นอน ไม่ใช่ให้แค่ให้เราเรียงเขามี puzzle อื่นๆมาให้ด้วย เฮ้ยเกมมัน genius ว่ะ ใช้ได้นะเนี่ยโอเคต้องวางไปก่อน แล้วเราก็ นี่บนล่างกับบนล่าง อืม อันนี้ปะ โอเค แล้วก็สลับ อันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้ อันนี้ล็อกด้วยไม่ให้ไปไหน อ๋อ มีล็อกแล้วก็ มีให้เรา โอ้โห <laughs> มีให้เราสลับแค่อันเดียวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เธอท้าทายอะไรเราขนาดนั้นนะ นี่ปะ นี่ปะ แล้วก็สลับอันนี้ อ่า ฟิน ฟินมาก อืม อันนี้ อืม ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้ อันนี้สลับอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ สลับมุม อื้อหือ มัน มันมีสลับมุมด้วยเดี๋ยวนะ บนล่างซ้ายขวา แล้วก็มีตรงมุมมุมด้วยเหรอ โอ้ my god อืม <laughs> เริ่มละ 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 โอเค ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ปึ๊บ แม่ แล้วก็นี่ เฮง ขอบคุณนะคะ อืม เออ เอิม <laughs> เออ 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 เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ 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 เอา ต้องเป็นมุม ต้อง เออ มันต้อง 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 อันเนี้ยไว้ ไว้ตรงมุมแน่นอน แต่ ปึ๊บ ฟึบ ฟึบ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เอ่อ ขอคิดก่อนนะ อืม ถ้าเราเอาอันนี้ไปนี้ แล้ว เอ้า มันไม่มีมุมทะแยงนี่นา เดี๋ยวก่อน ฟึบ ใช่ มันไม่มีมุมทะแยง โอ้ my god โอ้ my god เอาใหม่ <laughs> ถ้าเรา นี่ โอเค เราค่อยๆแก้ไปทีละอันนะ ปึ๊บ อ่า โอเค อันนี้โอเคละ แล้วก็ สลับ เอ๊ะ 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 เฮ้ อ่า maybe ว่าอันเนี้ยต้องไปตรงนี้ก่อน แล้วอันนี้มานี่ อันนี้ไปนู่น อ่า แล้วก็มานี่ <laughs> เอาเรื่องนะ อ่ะคุณแม่เริ่มตาคำแล้วเหมือนเราที่กำลังตาคำนะคะ โอเค อันนี้ยังไงเลื่อนขึ้น อ่า มีเลื่อนลง แล้วก็เลื่อนลงใช่ไหม อันนี้ก็ลง เออเออเออโอ้ my god ไม่คิดว่าลงแล้วมันจะไปเลย เออเอ้าเลื่อนขึ้นได้นี่นะ ตายละ ก็ว่า ก็ว่าทำไมมัน มันยาก อ๋อ มันไม่ยาก มัน มันหมุนได้ ถ้าหมุนได้ก็สบายใจ โอเค แล้วก็เลื่อนอันนี้ลง ปุ๊บ ฮะ อ๋อ แล้วก็เลื่อนอันนี้ลงก่อน อ่า ยัดสาหร่าย <laughs> เอิ่ม ขอคิดแป๊บนะ โอเค อันเนี้ยได้ ปุ๊บ ถ้าเราจะเลื่อน โอเค แล้วก็เลื่อนลง ปุ๊บ แล้วก็นี่ยัดไปเลย เรามาดูกันว่าเราจะผ่านด่านสี่ไปได้หรือเปล่า สวัสดีเจ้าเดียวด้วยนะ ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเล่นเกมนี้จบด่านสี่แล้วจะไปอีกเกมหนึ่ง เป็น เอลเทลทาวเวิร์นนะ นะ โอเค อันนี้ปุ๊บ น่าจะได้ แล้วก็เลื่อน อันนี้ไปก่อน ปุ๊บ ได้ปะ อ่า แล้วก็เลื่อนอันนี้ลง ยัดใส่เข้ากล้องเข้าไป โอ้ my god สองอันคืออะไรอะมันไปพร้อมกันเลยปะอ๋อ เลื่อนที่ละสองก้อนนี้เหรอ อ่า โอเคเลย โอ้ my god อ่ะ ไปก่อน อันนี้ แล้วก็เป็น อันนี้ ใช่ไหม เฮ้ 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 ไม่ได้ เอาไปใหม่ เอาไปกลับใหม่กลับใหม่ เราจะเสียสาหร่ายไปไม่ได้ แม้แต่ก้อนเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าเลื่อนอันนั้น แล้วก็เลื่อน โอ้ อืม คุณหางสู้สู้สู้ เราจะ จะ <laughs> อะ ยัดก่อนมันจะเสียสาหร่ายเข้าไปสินะ แต่ถ้า เรา เราทำอย่างนี้ ปึ๊บ อ้าว <laughs> ข้าวหาย ข้าวหาย อืม ต้องเลื่อนยังไงให้ ถ้าเลื่อนอันนี้ โอเค รู้เรื่อง มันเลื่อนได้ทีละสองอันซะด้วย ถ้าสมมติว่าเราพลิกอย่างนี้ ต้องเลื่อน เลื่อนขึ้นเหรอ ขึ้น ลง ซ้ายขวา หน้าหลัง เลื่อนพร้อมๆกัน โอ้ my gosh อืม แต่ว่าไม่ได้อันนี้ ได้สาหร่ายแต่ไม่ได้ เอ่อ ปลาช่องนี้ มันไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ ช่วยคิดได้นะ ลองแบบ คิดยังไงมันก็ได้ อันนี้เลื่อนไปอยู่ดี เสร็จแล้วก็ต้องเลื่อนฝั่งนี้ตาม เพราะฝั่งนี้ตาม มันจะเหลืออีกหนึ่งบล็อก ทำอย่างไรดี ปึ๊บ เนี่ย แล้วมันจะเหลือตรงนี้ ยังไงก็เหลือ เห็นนะ ไม่ได้อยู่ดี หรือเราสามารถ เอาอันนี้ใส่ปุ๊บ แล้ว <laughs> ไม่ได้อ่ะ คิดถึงพวกแบบเกมต่อตัวเลข สมัยก่อนเลย ที่มันจะเป็นกระดานหกเหลี่ยมปะเธอ แล้วก็แบบเออต่อยังไงให้เลขมันเรียงกันแล้วมันเหลือแค่ช่องเดียวอะไรเงี้ย อันนี้คือต้องต่อให้มันเต็มเว้ย อืม อืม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  อืมอืมอ่าไม่ได้ อืม มันยังไง มันอย่างนี้ก่อนปะ มันอย่างนี้ปะ เออมันอย่างนี้เหรอ หรือเรายึดติดกับ ภาพลักษณ์ มากจนเกินไป ยึดติดกับรูปร่างมันมากเกินไป ไหมนะ มันเลื่อนที่เราสองก้อนน่ะ ก็คือมันก็ต้องเลื่อนก้อนนี้ก่อนป่ะ หรือหรือว่าเราสามารถ เลื่อนก้อนอื่นได้ เออ เลื่อนขึ้นไปเหรอ ไม่ เอ๋ ใส่ตรงนี้เลื่อนตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บมันก็จะเหลืออยู่ดี หรือเราต้อง อันนี้ก่อน อ่ะแล้วก็ลองเลื่อนปึ๊บ เลื่อนปื๊ด เฮ้ย ได้ปะ <laughs> Genius โอ้โหอ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่จำไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้ทำอะไรไปอะจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> โอ้ mega clever ฉลาดสุดๆ นี่มัน โอ้โห puzzle ระดับตำนาน โอ้โอ้ ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับฉัน <laughs> เอ่ม อาสาหร่าย เราสามารถเอานี้ไว้สุดท้ายได้ ใช่ใช่ แต่ว่าเราต้องมีก้อนบ๊วยแดงอยู่ตรงนู้น ต้องมีก้อนข้าวอยู่ตรงนี้ด้วย ก้อนข้าว ก้อนข้าว อันนี้เลื่อนทีละสองบล็อก Oh my gosh Oh my goodness ก้อนข้าวปริศนา นั้น ได้มาแต่ใด นี่ไหม ไม่น่าใช่ ก้อนนี้มีตั้งสามอย่างอ่ะ มี มียำสาหร่าย มีปลา แล้วก็มีบวย อืม ถ้าหากเรา ถ้าหากเรา วางตรงนี้ วางตรงนี้ วาง ตรง เอ่ม ปึ๊บ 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 เอ่อ เอ่อ อะไรอะ เมื่อกี้ทำอะไร เดี๋ยวนะ อันนี้ อืม อืม มันต้องมี ไอ้ ไอ้เนี่ยเอาไว้ทับแน่นอน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ชัวร์ แต่ว่า ทีนี้เราจะวางยังไงให้ มันตรงที่แล้วมันทับพอดี ใช่ไหม คอนฟ lict ของอันนี้ แสดงว่าเราต้องจัดเรียงข้าวก่อนไหมนะ เราต้องจัดเรียงข้าวให้เป็นระเบียบเพื่อให้มันไม่ ไม่เห็นรู หรือว่าแค่ก้อนเดียวก็พอก้อน ปึ๊บ เอ่อ ถ้าใช้อันนี้ ปั๊บ มันก็ต้อง ปึ๊บ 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 เอ่อ ไม่ได้ดิ อืม หรือว่า <laughs> ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน โห อันนี้ยากนะเนี่ย เอาเป็นว่าอันนี้ อันนี้ยากมาก เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ สาลายอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้ามันมัน มันเลื่อนทีละสองก้อนได้ ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนมาทับกันมันก็จะยังอยู่แบบนี้ ใช่ไหม ถ้าเราเลื่อนอันนี้ อ่า มันก็จะยังอยู่ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่า ใครคิดออกบอกทีค่ะ คิดออกปะ เธอคิดออกปะ ได้ไหม เอาไม่ได้ มันมีรู อืม อืม ปึ๊บ โอ้โห อ่า มันก็จะมีรูอยู่ดี ใช่ ถ้าทำแบบนั้น เลื่อนมานี่ เออก็เลื่อน ปึ๊บ ก็จะยังมี มีร่องมีรู โอ้โห มึนตึบ อืม ชึบ ชึบ แล้ว ชึบ อืม โอ้โห เฮ้ย จะจบแล้ว จะจบด่านด่านด่านสี่ละ แป๊บหนึ่ง ขอจูนสมองก่อน <laughs> อุ้ย เอาปวดหัวเหมือนกันนะอันเนี้ย จริง ใช้ได้เลยนะ เฮ้ย มันไม่ธรรมดาเกมเนี้ย โอเค ลองลองชีวิตคือการลองผิดลองถูก เอ้ย อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้โอเค เอ๊ะ ไม่ง่ายแล้ว ขอถอนคำพูด <laughs> อันนี้ปะ ปึ๊บ แล้วก็ อึ๊บ เอามันล็อกด้วยเหรอ แย่แล้ว แย่แล้ว มันล็อกก็คือยังไงก็ต้องเลื่อนพร้อมกันสองอัน ใช่ แล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ มีช่องว่างฮะ ใส่ก่อนเลย แล้วเลื่อน เอ่ม ขึ้นไป ดะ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  จึ๊บ อืมสาหร่ายขึ้นปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็มันต้องเลื่อนสองอันไปทาง ทางขวา ถ้าเลื่อนสองอันไปทางขวา ชึบ ชึบ เลื่อนสาหร่าย ถ้าสาหร่ายไปอยู่ตรงนู้น ข้าวก็จะหายไปเม็ดหนึ่ง แต่ถ้าสาหร่ายขึ้นไป ปึ๊บ เลื่อนสองอันไปทางขวา แล้ว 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 นี่ไง เสร็จแล้ว โอ้โห ดันสี่ ถึงเวลาส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย ตายละ เป็นคุณแม่ที่กำลังเอาข้าวกล่องให้ลูกไปโรงเรียน เอาข้าวกล่องไปด้วยนะลูก <laughs> สี่ด่านยังเอาปวดหัวขนาดนี้ ต่อต่อไปมันจะปวดหัวขนาดไหนเห็นละ มีสับกัน อืม สุดยอด กลับหน้าโฮมก่อนเลย กลับหน้าโฮมก่อนเลย ด่านห้า อุ้ย อันนี้ยัง ไม่ได้ทำเหรอ ไม่ได้เล่นเหรอ มันมีอะไรโผล่มาเนี่ย เดี๋ยวนะ มัน มันขัดใจ มันไม่ได้ มันต้องเอาให้ครบ เออ เอาให้ครบ เอาให้ครบ อันนี้ไม่ยาก นี่ เชื่อเลยว่าไม่ยากชิลสบายสบาย อ๋อ อันนี้ทำแล้ว โอเค กลับจ้ะ ปั๊มครบหมดแล้ว นี่ โอเค ไป One quiet yes.